เฮียไอ้แบบพวกนี้ยังอย่างมันกูบอกเลย
สวัสดีครับน้องใจเล็ก
สี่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 สิบหก
เฮียกูว่าวันนี้มัน
มองตาก็รู้ใจ
วันนี้มันอีกแล้ว
เยอะจัง
ก็รู้มองก็รู้ แน่นอนได้แน่นอน
ร้อยคน แอล จี อาร์ ได้แน่ๆเอาง่าย แอล จี อาร์ ได้แน่
แม่เราดูบางยังวะพี่
เออมันมันได้ดูบางอย่างวะ
จำนวนคนด้วยเช็ค
กองทัพจังหวะ
ไหน
โคตรบางเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูบางไหวปกติของเรา
เหี้ยเหี้ยอะไรน่ะ
โอ้เชี่ย
กองทัพจังวะ
โอ้
ขวาดูขวา
อันนี้คือปกติ
แปลกๆนะนะบอลแปลกๆนะบอล
เงินแดง
เฮ้ยเขายืนจ้องหน้าเลยว่ะ
แล้วเขาคนเยอะจัง
เราไหวเขายืนจ้องหน้าให้พี่หวังได้
วันนี้ไม่มีใครลงลาแล้วมีแต่ลาล่วงหน้าไว้
เฮ้ยนี่ไงมาเก็บเลยเพราะเรามาอีกแล้ว
เต็ม
ไอจูน่าแก่
ง่ายๆถ้าเกิดมัดขวาไอ้หวังยังรันอยู่อ่ะยังไงก็ไม่แพ้เว้ย
แก่เหมือนเดิม
ใครเปิดใครอ่ะ
พี่จุ๊บขึ้นช่องนะครับ
ก็ช่วยเลย
มือขวายังลั่น
มันไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาก็หาว่าเตรียมนั่นน่ะใครไปยืนอยู่อะไรขึ้นมีสหายมึงเยอะนะตั้มเนาะมีสหายเยอะจัดแอร์ดรอปห้าทุ่มไม่เคยมาไอ้เหี้ย
พี่ที่ถ่ายเซลฟี่ก่อนแอร์
สหายเยอะจัด
ว่าเราได้ได้สักกับอินเวดชัวร์ว่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วครับ
เหมือนเขาจะระเบิดสตันใส่เรานะเห็นคนหน้า
มึงอย่ายืนเป็นกลุ่มดิ
เปิดไปกันเลยไม่ต้องเปิดกดกดกดได้คอร์ดแล้วอ่ะ
เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลยมันกินยาแล้วมันกินยาแล้วมันกินยาแล้ว
แยกนะวิ่งแตกนะ
ไป
มึงก็เปิดมันไปดิมึงกลัวเหี้ยอะไรมันอ่ะ
บุญก็ไม่ได้ในงานไปเยอะ
เล่นเล่นกันเล่นกัน
มึงเอาตัวเสียงดังๆ
เข้าไปเล่นตรงกลางเข้าไปเล่นตรง
ไปไปไป
วางวางต่อยไปวางวางต่อยไป
จู
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เข้าไปเล่นตรงกลางไอ้เดี๋ยวไปชุบเพื่อนดิที่เป็นชุบเพื่อน
เบชุบกันหน่อย
ด้วย
เจเจ
มานี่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 กดดิกดดิกดดิบุ๊บไป
ค่อยๆครับ
อันเออการเสียเสียมานั่นแหละ
รีได้รีได้ตอนนี้รีบรีรีบรี
ไหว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 ชุบชมไหวอะไรก็ไหวชุบ
ค่อยๆ reset
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบกลางไอ้ดอกชุบแล้วเอ้ยสนับติดพิษตาย
แล้วเราต้องรอเราต้องรอให้หวังเล่นให้หวังเล่นยาให้หวังเล่นปล่อยหวังเล่น
บูทบูทบูทมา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 เลยมึงรอมึงมึงรอจังหวะสองเลย
ชุบไปบอสกูชุบไปบอสตายชุบไปบอสกูชุบไปบอสแล้วกูชุบไปบอสแล้วกันด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาค่อยปิดให้เสร็จแล้วขึ้นมาเร็ว
บูทบูทมาบูทมาบูทมา
ๆดันเลยขึ้นมา
ดันไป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 
ปล่อยให้พี่หวังก็ได้เดี๋ยวให้เสร็จเดี๋ยวให้เสร็จเอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดออกมาให้หมด
เอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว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 ตอนนี้เลย
ไม่ตายนะไม่ตาย
ตาย
สวยพี่เล็ก
จะวันอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วันเรื่องวาสนาไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหาเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช่ไม่หมดนะโคตรจะหนาและ
ผมชูพี่ดิ๊กอยู่นะผมชูพี่ดิ๊กอยู่นะตรงหินผมชูพี่ดิ๊กอยู่ตรงหินนะ แล้วมันเนสบีมชูพี่ดิ๊กอยู่ตรงหินนะผมชูพี่ดิ๊กนะ
กูอยู่กูอยู่
ลงมาพี่สาว
ชุบแล้วชุบจิมมี่แล้วกันหน่อยบีมบีมบีม
ไปพี่แป๊บนึง
สวยบีม จิมมี่เกิด
ปล่อยปล่อย
สวยเล่นไปเล่นไปเล่นไปเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาทนไลเกอร์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวโดนตะดับโดนตะดับเฮ้ยกูจะตาย
ไม่ไหว
กูจะตายกูจะตาย
โอ้ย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 
อย่านัวดิ
เจ็บพี่ดำมึงออก
อย่าปีศาจ
ใจเย็นไหม
แทงจะกูดำปลื้อเหรอพี่ดำ
จัดดัวจัด
อะไรจะตายไอ้หลังไอ้สัตว์
โคตรแรงอะสนับ
เล่นแบบเต็มที่
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยกูกูกูขอพูดอะไรนิดนึงเนี่ยเวลาเวลากูต่อยสนับอะตัวไหนมันนั่งอะมึงเล่นจังหวะสองกูได้เลยนะเว้ยเพราะว่ามันมันจะนั่งปั๊มยามันมันจะไม่ลุกขึ้นมาให้กูต่อยเลยเว้ยจังหวะนั้นได้ได้ได้อีโมฟรี
รอมาบู๊รอมาบู๊ไปว่ะมีดเอามีดไปกับมันตัวหนึ่งอ่ะ
เตี่ยเลยให้เตี่ยเดิน
นี่หวังแม่งไล่ต่อย
เดี๋ยวกูมึงเองเพื่อนหวัง
โคตรมี
เย้
อะไรประกาศกฎใหม่ทางอะไรอย่างอ่ะอารมณ์แบบว่าห้ามมึงด่าใน stream อย่างเงี้ยไม่ว่าจะด่าอะไรก็กระโดดเหมือนกันนะเว้ยกันอะ
กกูนี่แหละเป็นคนสร้างมันขึ้นมา
บอลนี่แหละกดเนี่ย
ไม่รู้เลยไงวันนั้นกูด่ากับลุงกะหรี่อ่ะ
ได้เหรอ
เออกูด่าแบบมั่วซั่วตัวเหลงหมดอ่ะแบบกูด่าสังคมเกมหาเย็ดกันอะไรไฟเอ็มอ่ะกูด่า
กลับบ้านเลย
ตาสว่างแล้ว
ตอมภาวะด้วยวันนี้ฝั่งนู้น
มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
ไปลงโอเคไม่บังไปพอแล้วลูก
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
บอกอะไรนะ
นี่ทุกคนเลย
โอ้แบบยิงทีเดียวแบบไม่ต้องเล่นเลยใช่ปะ
โอเค
เออปล่อยให้พวกอะไรไอไลเกอร์ยืนใกล้ อาร์ พี ไว้สวย
ไม่ต้องโอบขวานะเราเล่นไม่ต้องโอบขวานะ
เอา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 ง่ายกว่าเดิมมากเนี่ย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 ไอโฉไอโฉ มึงยิงแม่กันได้เลยแล้วมึงก็ขึ้นไปแทนมันอ่ะ ยิงแม่กันนะ
จัดดูเวลาด้วยหวังเฮีย เก็บหนึ่งนะ
มีมีใครไม่ได้ก่อยไหมมีใครไม่ได้ก่อย
แล้วกูโหดแล้วด้วย
ไม่ต้องใจร้อนนะเพราะว่าเขาขึ้นได้เอ้ยเขาขึ้นได้เอ้ยสวย สวยสวย สวยสวย
แอดอีอ่ะ ต่อยคนนึงต่อยกูคนนึงต่อยกูคนนึง
เดี๋ยวมานี่เนี่ยมานี่มานี่มานี่ยายา
ต่อยผมหน่อย
ไม่บักไม่บัก
โอเคโอเคไม่บักไม่บัก
ไม่ไอ้อินเวดไม่ได้คลองคลอง
เออก็ก็ให้เลริเปอร์นี่ไปเลยให้เลริเปอร์ไปเลย
ตั้มก็แคสเหมือนกันเฮ้ยเราแคสเยอะจังวะ
เวลาเวลา
ใครแคสกูอยู่นะ
ใครนะไม่ใช่ตั้ม
ใจเย็นใครจะไปปีนตรงนั้น
เออได้แล้วเพื่อนเราได้เพื่อนเราได้
ไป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 
อ่ะมือที่สามบาทที่สุดเลย
ปล่อยใจเย็นปล่อยปล่อยปล่อย
ค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยสวยแล้วใจเย็น
เอามาเลยได้นะเอามาเลยก็ได้
ยัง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 เพิ่งยังเพิ่งยังเพิ่งไม่ต้องรีบนะไม่งั้นทุบไม่ทันนะ
ไม่ชนอีเวนเลยเหรอ
ขยับมาหน่อยนะเว้ยขยับมาหน่อยคนริมวง
ฟังนะริมวงอย่าอย่านะเดินได้เดิน
อ๋อที่เราไม่ทันสองคนเลยนะใคร
ว่าคลองคลองไว้ซ้ายๆได้ก็ได้นะเว้ย
แคสแคสแคส
มาคลองแถวๆซ้ายๆก็ได้เลย
รอยากับสตาร์นั้นหมดก็ได้
เออเนี่ยว่าว่าคลองคลองคลองแถวๆซ้ายก็ได้นะเว้ย
บีบให้มันซัดกันอ่ะ
มันไม่ตาย
เขาอยู่
บอกแล้วอย่าเป็นกลุ่ม
วงนะระวังระวังเฮ้ยพี่พี่กลับไปแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แพ็คไว้แพ็คไว้แพ็คไว้ไม้
ไปกินยากันแล้วเข้า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่มีใครตาย
ใครตายดิใครตายช่วยไปตั้มหน่อยตายช่วยไป
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ช่วยตั้มหน่อยช่วยตั้มหน่อย
เก็บตัวชู
เยอะขวาหน่อยซ้ายเราเยอะไป
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ตายตายตาย
โทษดิชุบไว้หน่อยชุบไว้หน่อยชุบไว้หน่อย
จะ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 ตายจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยมึงกันกูหน่อยดิ
โดนที่แบบไหนไม่ไหว
กันด้วยนะกันด้วยกันด้วยกันด้วย
ผู้ชายคนนี้ใครวะ
มาเลยชุบเพื่อนดิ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 
ชุบนะชุบแล้วชุบแล้วบีมชุบแล้ว
นี้หน่อยบุ๊นี้หน่อย
อย่านัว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 
ตายตายตาย
ปล่อยตรงนี้ดิ
เฮ้ยตะโกนบอกดีเพชรที่เห็นนะเพื่อน
จะวัดอะไรกัน
ยังยังชูไม่ได้
กันหน่อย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 บุ๊
จัดการ
มีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดและโคตรจะ
พอดีว่า
เกิดนะเกิดนะ
รีบรีรีบรีบรีได้
หน่อยกัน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 
เฮ้ยดันดันมาดันมาหาดับเบิลเฮดหน่อย
โอ้โหไม่ได้ไงวะ
เบแทงเบ
พี่น้องช่วยผมมันอยากแคนเซิลเลย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ชุบไปชุบไปชุบไป
ฝั่งเขาอีอีโมกเด้งเยอะเกิดเกิด
ผมหน่อยผมหน่อย
แล้วยูมิลิแล้ว
ไอ้เดมันเฮดไอ้เดมันเฮด
เดี๋ยวไม่เยอะเลยตรงหินดาว
มาข้างหลังหน่อยมาข้างหลังหน่อยเล่นเล่นโซนหลังหน่อยเล่นโซนหลังหน่อยดีเพชรเล่นโซนหลังเลยเล่นโซนหลังเลยดีเพชรเล่นโซนหลังเลยรีโซนหลังเลยรีโซนหลังเลยรีโซนหลังเลยไม่ต้องเล่นนะข้างหน้าไม่ต้องเล่นนะมาเล่นข้างหลังเลยดีเพชร
ตายตายตาย
ตายเว้ยเฮียมาไงไวะไอ้สัตว์ เดี๋ยวไปเที่ยวแล้ววะ
ตายอีก ผมอยู่ผมอยู่นี่
เวทชุบหน่อย
ตาย
มึงต้องชุบเว้ยมึงต้องชุบอีเวท
ชุบเลย
เวทมึงต้องชุบนะ
ดูชุบตัวพี่ลิซ่า
ชุบต่อเลย
พูดไม่ได้เล่นหมัด
ชุบ อีเวทชุบ ชุบ
ตายคู่เลย
อีเวทมึงชุบเลยชุบกูหมดแล้วชุบกูหมดแล้ว
ขอดำกันหน่อยเพื่อนไลเกอร์
อยู่
ชุบ
ไอ้เจ้าไปเล่นเจ้าไปเล่นเจ้าไปเล่นเจ้าเจ้ากันให้กูหน่อย
ชุบอีเวทชุบ
ถอยถอยถอยเลย
พี่กู๊ดเรียนมีผม
ตายตาย
พี่กู๊ด
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เฮ้ยเขาไม่ตายทีวะ
เล่นหน้าหิน
เด้ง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 
โยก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 
โค้งให้เดี๋ยวโค้งให้เพื่อน
เขาชุบแทงหมดเขาชุบแทงหมดดิแทงหมดดิ แทงหมดเขาไม่ตาย
เดี๋ยวกูชุบต่อเดี๋ยวกูชุบต่อเจ้า
ไม่ต้องไม่ต้องเล่นได้ตอนเนี้ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
กูมาเล่นหน่อย
ต่อนี้ไดมอนเฮดชุบต่อไดมอนเฮดชุบต่อไอ้เหี้ย
เล่นหลังหินไปเล่นหลังหินไปเล่นหลังหินไปดีเพชรเล่นหลังหินไปเลย
ไปไดมอนเฮดชุบ
ชุบแล้ว ชุบต่อชุบต่อไดมอนเฮดชุบต่อ
พี่มูเล่นพี่มูเล่น
ตาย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 
มึงชุบมึงชุบคนไหน
ตายปืนตายปืนตาย
ปล่อยปล่อย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หลังหินชุบไว้ป่าหลังหินนี้ป่าหลังหินนี้ เล่นป่านี่เป็นป่าหลังหินนี้
กันพี่กันหน่อยกันหน่อย
ไหวไหวไหวได้มาเฮดไหวเว้ยไหวเว้ย
ชุด ตายอีกตัวชุบตาย
เฮ้ยเล่นด้วยกันหน่อยดิเพื่อนเราอะ เล่นหลังหินได้
หวังเกินจัดหวังเกินจัดหวังเกินจัด หวังใจเย็นเพื่อน
หวังไหวหวังหวังคุมเพื่อนเว้ยหวังเว้ย
ตัวชุบไปเยอะดิ มีที่ชุบว่าชุบไปอีกที
หวังไม่คนเอาเพื่อน
ไอ้หวังไอ้หวังคุมเพื่อนดิเพื่อนชุบด้วยเพื่อน
แทงตัวเนี้ยเอาสนับเนี่ย
ตายไอ้หวังเฮ้ยหวังตาย
มือสาม สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยได้อยู่เพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ได้อยู่
เฮ้ยไม่มาอย่างนี้นี่
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่เล่นได้อยู่เพื่อนมึงเล่นได้อยู่ได้กูว่าได้ไหวเว้ยสัตว์ ว้าวเว้ยเฮียอย่างนี้ดิไอ้สัตว์ สวย เยี่ยดีใจว่ะไอ้สัตว์เว้ยไฟยังใหญ่ไอ้เหี้ยกว่าจะคลองคลองไฟได้อะเหี้ยสวยสวยเล่นดีจัดเลยเหี้ย สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวย
ระหว่างสวยจัด
สวยสวยเพื่อนสวย
จอภาพ
โดนซ้อนแบบนี้เลย
เว้ยสัตว์กว่าจะรีไฟได้เหี้ย
ถือว่ารอบนี้
เรานะเขาซ้อนเราจัด
เออถือ
หวังแบบเลยเมื่อกี้
ไอ้หวังมึงแม่งโคตรเอาสนับ
ดีใจหวังสวย
โคตรเอา
มันไม่เตรียมที่ชุบกันให้ครบทุกคนวะมันไล่มันไล่แทงอยู่ไหลตายอ่ะไหลตาย
ใครไม่มีที่ชุบบ้างอ่ะกูก็บอกมาที่บ้านมันไม่เอากันวะ
ไอสัตว์กูนอนอยู่ตรงกล่องอ่ะนอนอยู่ตั้งแต่เริ่มยันจบอ่ะ
ทนพิษบาดแผลทนพิษบาดแผลแผลไม่ไหวเลยพิษบาดแผลไม่ไหว
พี่เฮไก่หวังต่อยยับเลย
ไม่ไปไอ้บักเก็ตนะกูเห็น
พี่เกิดปะเนี่ยสนับเกิดปะเนี่ยพี่
ตายเยอะอยู่นะ
โคตรนัว
สนับเวลอะไรสนับเวลอะไรอ่ะสนับเวลอะไรอ่ะสนับสนับเวลอะไรอ่ะ
เวลเวลหนึ่งเองที่ดันมา
ต้องต้องเอาให้ได้สักสามอ่ะการันตี
พี่เอาเวลสามมีแค่ต่อยตายไวพี่
หนึ่งหนึ่งก็โกงอยู่นะจากจะเอาสักสามอ่ะสามเป็นสองการันตี
หนึ่งคือเลเวลแรกป่ะอันแรกที่ตีขึ้นสนับมาเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แรกไงก็สี
ชื่อก่อนชื่อก่อนชื่อก่อน
สีอ๋อยังยังไม่เป็นสีขาวใช่ไหม
มาครับมาครับมา
ยังยังไม่มีติดพิษใช่ไหมพี่
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เหี้ยไฟนี้ขนลุกเลยว่ะ
ไหม
ตีมาตีมา
ปวดขี้เหี้ย
ใครอ่ะ
ขี้นี่แม่งก็เกิดเลยพี่ผมบอกเลย
แพ้ใครก็ได้ไม่แพ้มันไม่ได้
ต้อง มีอีกว่ะเหี้ยเนาะ
เสียเสีย
บอสบอสสวยเนาะ
จะอยู่ไหมเลนจอดี้
อยากจัดหนับว่ะ
ไอจอร์ดี้นี่ไม่รู้ว่าลาหลายรอบแล้วไม่รู้ว่าเป็นไงมาละ
ไม่อยากจัดหนับก็มีเงินกี่เอ็มวะ
เจ็ดสิบอ่ะเพื่อนสักหกหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ
มาครับ
สัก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 สี่สิบก่อนก็ได้บอลเอาทั้งบวกสามบวกสี่ก่อน
เกินไอ้เหี้ยกูจะปัญญาไหน
ครับมาครับ
ขายมาแต่งเลยรถงู
ได้เป็นร้อยเอ็มอ่ะมัดแตงกูตอนนี้ยังโหด
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เฮ้ยใครก็ได้อุ้มพี่เฮกลับหน่อย
สจูพี่ทำไม
เงินแกงด้วยเจ็ดเอ็มเงินแกงด้วยเจ็ดเอ็ม
ลืมละลืมละ
เงินผมด้วยสี่เอ็ม
ดูมองเฟอร์
มาครับมา
ลืมหมดแล้วไอ้เหี้ย
ดูแปง
รุ่นนี้กูเยอะหน่อยไอ้เหี้ย
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.